น้ำตาไหล อั๋นภูวนาทสุดปลื้มภรรยาคลอดลูกแล้ว ชื่อน้องพีท ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับอั๋นภูวนาทหลังจากคุณภรรยาจ๋าอลิสา ได้คลอดลูกคนที่สองเป็นที่เรียบร้อย โดยตั้งชื่อว่าน้องพีท แข็งแรงปลอดภัยทั้งคู่ ซึ่งล่าสุดคุณพ่ออั๋นได้โพสต์ภาพสามพ่อแม่ลูก พร้อมบรรยายความรู้สึกว่า น้องพีทมาถึงดาวโลกแล้วครับ แม่จ๋ากับแดดดี้น้ำตาไหลกันตลอดเวลา ตั้งแต่ได้ยินเสียงร้องไห้ครั้งแรกของหนู แปลกดีที่ท่ามกลางน้ำตาและเสียงร้องไห้นี้ ทุกวินาทีกลับมีแต่ความสุขแบบที่หัวใจผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย ดีใจเหลือเกิน ไม่รู้จะอธิบายยังไง รู้แต่น้ำตาไหลตลอดเวลาจนตอนนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าน้องพีทเป็นเด็กน่ารักน่าชังมากๆ ปากชมพูผิวขาวเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนดารารวมถึงแฟนคลับ เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว